หอยจุ๊บ หอยจุ๊บนะคะ นี่ แกงหอย บ้านยายเปิ้นจะฮ้องแกงแคนะ นี่ มีมะถั่ว มะแข้ง มะเขือเนาะ ก็มีเห็ดลมเฒ่า นี่ มันเดือดๆ ก่อนนะคะ ให้หอยมันสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผักลงใส่นะคะ นี่ แกงแคหอย แกงแคหอย นี่ อันนี้ก็คือผักแคนะคะ นี่ ผักแค บักผักเผ็ดนั่นเนาะ ผักเผ็ดนี่ กับอัน นี่ก็ใบกะเพรานะคะ นี่ ขาดหอมน้อยเป้อ บ่ได้อันนี้ ผักชีฝรั่งอะ บ่ได้เอามา อันนี้เป็นผักแค ผักเผ็ด ปลูกเองนะคะนี่ ผักเผ็ด ผักเผ็ดนะคะ นี่ นี่ผักเผ็ดนะคะ อันนี้คือผักละกับหอมแหย่ นี่เนาะ หอมแหย่ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ ใส่แกงแคก็ลำนะคะ อันนี้คือวันนี้ยายวันจะมาแกงแคหอยนะคะ อันนี้ข้าวคั่วซื้อเขามา 10 บาทเนาะ ขี้คร้านปั่น <laughs> อันนี้ข้าวคั่ว อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดือดปดปดปดก่อนเนาะ ปัดตะ เดือดเหมาะล้ำนะทุกคนเนาะ เหมาะ เหมาะ เหมาะนะ เดือดเหมาะขนาดนะคะ เดี๋ยวยายวันจะเอาผักแคใส่เด้อ นี่ จะเอาผักแคใส่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่เอาผักแคใส่เนาะ ใส่ผักแคก็มีผักเผ็ดเนาะ มีผักเผ็ด มีใบอันกะเพรานะคะ เนาะ ใส่แล้วก็คน คน คนนะคะ น้ำมันแห้งนะเจ้า เราก็จะเติมน้ำหน้อยหนึ่งเนาะ นี่ รอหื้อผักมันต๋ายเนาะ รอหื้อผักมันหยุ่มก่อนนี่เนาะ นี่ คราวนี้จะใส่อันผักละนะคะ ใส่ผักละกับหอมแหย่เนาะ หอมนะคะ นี่ ขาดหอมแหย่บ่ได้เด้อ แกงแคนี่เนาะ นี่ รอมันเดือดสักกำ นี่นะคะ เราก็ใส่ข้าวคั่วแล้วเนาะ ข้าวคั่วแล้วมันเดือดสักกำนึ่งก็ปิดไฟ นี่ แล้วก็ข้าวคั่วมันก็จะไก่ขึ้นมานะคะ เนาะ เสร็จแล้วนะคะ แกงแคหอยนะคะ นี่ แกงแคหอยบ้านเฮานะคะ ของแป้เนาะ นี่ ลำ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  มาเด้อ มาเด้อทุกคน ใครจะมากินแกงแคหอยนะคะ นี่ใส่ข้าวคั่วหน้อยหนึ่ง บ่ได้ใส่นักเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับแกงอีหรอยนะคะ นี่